คุณ ช่อง YouTube ช่องไหนอะไรยืนอยู่นะ
ถึงไหนปุ๊ถึงไหน
ดูนะ
นี่ไงนี่ไงป้ายตรงนี้นี่ป้ายอยู่ซ้ายมือ
ป้ายป้าย
เห็นยัง
นี่ นี่เหรอ
นี่ไงซ้ายมือนี่
ก็นี่ไง ก็นี่ไง
สามแยกเตางอย
สามแยกเตางอย เราจะไปเลนนั้นไม่ได้หรอกเนาะ
ฮะ
เราจะไปหาเขาไม่ได้ใช่ไหม
ไปได้
ไปสิไปหาเขาดูสิ ดูที่เขาทำไมต้องมายืนกลางถนนไม่เข้าใจ
<laughs> เขากำลังยืนดูสภาพอากาศ
แล้วทำไมมันราบคาบอย่างนี้เนี่ย ไปหาเขาหน่อยสิ เมื่อกี้เราเห็นเขาถ่ายคลิปนะ เขาเป็นใคร เขาเป็นใคร ไหน ไปถามทางสิ ไปถามทางเขาหน่อย
แต่เตางอยไปทางไหนครับ
อ๋อนึกว่าผู้ใด
สวัสดีค่ะ ไปเตางอยไปทางไหนคะทำไมมายืนกลางถนนคะ
นึกว่าใคร
มาสำรวจอะไรพ่อเฟิร์น้
โอ ยฮะ
มาสำรวจอะไร
ว่าจะนี่ละดู อากาศ
โอ้
อ๋อฝนตกไหมเนี่ย
วัน
ฝนตกไหม
ตกแต่เมื่อวาน
อ๋อตกเมื่อวาน
วันนี้กำลังรออยู่รอตก
แล้วแม่คำใสอ่ะ
ไปตลาด
ไปตลาด
แถวเตางอยล่ะ
ซื้อกับข้าวเหรอ
ไปขายของ
ไปขายของเอารถอะไรไป
ก็รถมอเตอร์ไซค์แหละ
โอ้เก่งแท้
จักรยานยนต์
จักรยานยนต์
มาแต่ไส
ไปสุรินทร์มา
โอ้สุรินทร์ นครพนมโอ้คนละที่เนาะ
<laughs> โอ้ย
จังหวัดสุรินทร์
อันนี้คือที่เลี้ยงไว้เองเลยเนี่ย
ดูนะครับใครมาเนี่ย
ฮะพ่อฟื้น
ดูนะครับใครเอา
เลี้ยงไว้หมดเลยเหรอเนี่ย
เห็นตะหางดอกแดกดอกแดก
อันนี้ชมพู่นี่ของบ้านหลังนี้
ชม
ของบ้านหลังนี้
เอา
และของพ่ออันตัวไหน
นี่ดิอันนี้เนี่ย
โอ้สีสวยจังอ่ะ
ตัวที่ยังอยู่ล่ะ
โอ้ย
กุหลาบอะไรล่ะ
อ้าวเหรอ
อ้าวกุหลาบยังอยู่
กุหลาบหรือว่าดาวเรืองดาวเรือง
อ๋
ดาวเรืองดาวเรือง
แน่นอนที่ว่าขายน่ะ
อ
ไอเรืองนั่นแหละไอเรืองของพี่เสือแหละ
นี่หู นี่กุหลาบนี่
ไอเรือง
ไอเรื่องไปไหนล่ะไอเรื่อง
ไปไม่รู้ไปไหนหาย
ไม่รู้เป็นอมหายไปแล้วอ๋อ
เอาอ๋อ
จะไปสุรินทร์นั่นบ่ดิ
ไปมาแล้ว
โอ้นึกว่าเพิ่งจะไป
ไปมาแล้วไปมาแล้วเดี๋ยวเราจะแวะไปดูร้านสักหน่อย
โอ้ย ไอเรื่องของพี่เสือยังอยู่
มาดูร้านสักหน่อยนะฮะแต่ว่าเจ้าของเขาไม่อยู่นะฮะ ก็เห็นแต่หน้าตาร้านนะครับ หนาวแห้งบ่ มันหนาวหลายบ่ฮะ โอ้ย
ป้าห่มผ้าอยู่หน้าร้านเลย สวัสดีค่ะ
เฝ้าร้านให้แม่ครับ
เฝ้าร้านให้แม่ แม่ไปตลาด โอ้ ใส่
โอ้ ดูสวนผักเขาปุ๊
มะเขือมะเขือมะเขือของพ่อ
โอ้ยเดี๋ยวขอลงดูหน่อย ป๊าด กำลังออกไอ้นี่น่ะออกดอกเต็มเลยอ่ะคุณผู้ชม ว่าไงครับ
ไหนล่ะไอ้เหลือง
ฮะ
ไหนไอ้เหลือง
ไปไหนแล้วอ่ะนู่นไง โอ้ ดูสี
กุหลาบ
ไอ้ขนของไอ้กุหลาบเราสีสวยมากเลยเนาะ ป๊าดปุ๊มาดูพริกเขาดิปุ๊
มันมะเขือ
โอ้โห
เก็บมาแล้วบักพริกอ่ะ
ป๊าด
เก็บไปขายเมื่อเช้านี้
เมื่อเช้าก็เก็บไปขายแล้วเหรอ
บุญพระเวท
โอ้ย
มันเรียกบ้านไหน
บ้านอะไรนะพี่เสือ
อำเภอโซ่พิสัยบ้านโนนสว่างใต้
จัก
พ่อรู้จักบ่
ไปน้ำกันเด้อ
โอ้
วัด
วัน
วันที่เท่าไหร่
มื้ออื่นยามวันแรงไอ้รับ
พรุ่งนี้รวม พรุ่งนี้วันรวมวันจันทร์วันทอดพระป่า
วันจันทร์
วัดโนนสว่างโซ่พิสัย
แมน
ทางบึงกาฬก็เลยนอกบ่ฮอด
ไปน้ำกัน
โอ้โหทำไม มะเขือน่ากินจังเลยอ่ะ
เสือเพิ่นให้เอาตะกร้ามาเก็บแล้วนี่ ไม่แว่นน่ะ
โอ้นี่ไงปุ๊เจอแล้วเนี่ย นี่
นะ
นี่ไงลูกโตๆอยู่ตรงนี้
โอ้ มันตัดออกได้มือก่อนน่ะ
ผู้ใดล่ะเป็นผู้ตัด
ยายคำใส
อ้าวเหรอ แต่เขาบอกว่ามะเขือ ให้ตัดใบออกเนาะ
มันมอง
มันจะลูกมันจะโตไว
มองไม่เห็นลูก
นี่ไง
มองไม่เห็นลูกมะเขือ
อ๋อเก็บนี่ก็เก็บ
ลูกสวยมากเลย
มองไม่เห็นลูกมะเขือ
พูด นั่น
ฮะ
นั่น
เห็นไหมขนาดไม่มีใบยังมองไม่เห็นเลย
นู่นนี่อีก
นี่หาดู
นี่นี่นี่ มาแล้วก็นี่
ดูดิ เป็นสวนผักที่วิวสวยที่สุด
อันนี้ลูกนี่
เท่าที่เคยเห็นแล้วน่ะ
โอ้พี่เสือลูกใหญ่มาแล้ว
ดูดิคุณผู้ชมดู
นี่ มาดูดิจ้า
สวนผักเขาวิวสวยมากนะฮะอะไร
เห็นมะเขือ
อ้าว
ลูกใหญ่กว่าพื้น
โอ้เก็บไว้ทำพันธุ์นะเนี่ย
ฮะ
เก็บไว้ทำพันธุ์
มันไม่เห็นเพิ่งเห็นเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ
เฮ้ย
นั่นแหละเก็บไว้ทำพันธุ์เพราะไม่ต้องเก็บมันเอาไว้ให้มันเป็นลูกสีเหลืองเป็นลูกแก่นะ
อันนี้มะเขือยาวนี่
อ๋อ
เอาไปต้มซุป
มะเขือยาว
มันมีอยู่กี่ต้นเนาะมะเขือยาวน่ะ
เอาไหมมาแขวน
ที่บ้านก็มีอยู่ 5-6 ต้นเก็บขายได้ทุกวันเลยพ่อฟื้น
เขือ บ่มะเขือน่ะ ก็นั่นแล้ว
เขือแขวงมะเขือแขวง
แม่เก็บขายทุกวันเลย
ปลูกไว้สัก 4-5 ต้นก็พอแล้ว
มันออกลูกแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะ
อันนี้มันมองไม่เห็น มะเขือก็เลยตัดอันนั้นรุ่นแรก
ฝั่งโน้นที่ออกลูกเยอะๆรุ่นแรก
อันนี้รุ่นอ้าวผู้ใดอันนั้น
เอาเมียวสวัสดีค่ะนั่นนี่
ว้า
มา
นึกว่า
<laughs>
สวัสดีพ่อฟื้นหน่อย
ผู้ใด มาเขาอยู่เนาะ
สาวแหล่ได้หัน สาวแหล่เป็นสาวละ
เออ
เอาอะไรพริกบ่
พริกไม่เอา
ผู้ใดเฮ็ดอีหยังล่ะ คนเฮาหรือคนเขาล่ะ
เขาทำอะไรอ่ะ
ของดี ของดี
นี่ขนาดเราเอาใบออกจนแบบ หมดต้นแล้วนะยังมองไม่เห็นลูกมะเขือเลยเนี่ย โอ้ยนี่มันแก่แล้วเนี่ย FC มันมองไม่เห็นเลยเนาะขนาดเราเดินผ่านไปผ่านมานะเนี่ย
เราเรื่องว่ามันอยู่ครบกับมันเมียจะไปทางไหน
ไอ้ดาวเรืองหายไปแล้ว
ดาวเรืองพี่เสือมันวิ่งตามพี่เสือ
<laughs>
ดาวเรือง
มันหู้ล่ะเขาหู้ผม้ไปบ่ขึ้นในใจ
โอ
โอ้ยหนาวอยู่เด้อนี่ฮะ
ลมเข้าทุกด้านเลย
เมื่ อค่อยมาค่อยพ่อไอ้ดำตัวเขาเจ้าเห็ดที่สั่งกันอยู่นี่
บ่
เขาเจ้าเห็ดอันเขาสิเห็ดเสาไฟบ่ เขาเห็ด
โอ้เฮ็ดอันกั้นนี่ ขอบถนน
อ๋อ
เอาไปเฮ็ดอันนั้นแหละพวกนั่นแหละมาเช่าอยู่หั่น
ครับ
เช่าอยู่ 3-4 ห้อง
สวนผักวิวภูเขา ของพ่อฟื้นนะฮะ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะสวัสดีครับ
เฮ็ด